สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Sunshine Day นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมแนว Simulation การจำลองการใช้ชีวิตนั่นเองนะครับเหมือนในส่วนของ Animal Crossing นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวพามาดูดีกว่านะครับในส่วนของระบบตัวเกม และถ้ามีคนถามว่าสามารถเจอผู้เล่นอื่นๆหรือเจอเพื่อนในเกมได้ไหมสามารถเจอผู้เล่นอื่นๆในเกมได้นะครับในส่วนของตัวเพื่อนอ่ะผมไม่แน่ใจตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่อะไรแบบนี้นะครับนะเพราะว่ายังไม่ได้ลอง add ใครนะครับไม่มีใครครบนะครับประมาณนี้เนาะในส่วนของบ้านนะครับเราสามารถปรับแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆได้นะครับขยับขยายอะไรพวกนี้ได้นะครับถ้าเรามีเฟอร์นิเจอร์อื่นๆอีกนะครับเราสามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้เนาะกดด้านขวาล่างนะครับที่เป็นรูปในส่วนของแปรงทาสีเนาะตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้นั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วทีนี้เราไปหลังบ้านเราบ้างนะครับในส่วนของหลังบ้านของเรานะครับก็จะมีสวนนะครับอยู่ในนี้นะครับที่เป็นในส่วนของการเพาะปลูกต่างๆเนาะก็นี่ครับ เรามาลดน้ำต้นไม้ต่างๆนะครับแล้วก็เพาะปลูกต่างๆอยู่ในนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกฟักทองปลูกแครอทอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่โอเคเนาะอันนี้ก็จะให้ดูกันคร่าวๆนะครับสามารถลดน้ำได้เช่นกัน ออกไปข้างนอกเลย แล้วเมื่อเราออกมาข้างนอกนะครับอันนี้จะเป็นเข้าในตัวบ้านก่อนเนาะแล้วเราก็จะออกมาข้างนอกอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม นี่ เกมนี้ระบบการเล่นจริงๆจะเป็นการเล่นตาม quest NPC เนาะ มันจะมี NPC แบบนี้ครับเราไปคุยบางทีก็จะให้ quest เรามานะครับว่าให้เราไปทำอะไรแล้วก็ในส่วนของ quest นะครับมันจะอยู่ตรงที่เมนูตัวนี้นะครับนี่เมนูแผนที่ครับเห็นปะ ด้านขวาบนเมนูที่2เนาะมันจะมีในส่วนของรายละเอียด quest นะครับว่าให้เราไปทำอะไรบ้างเช่นตัวนี้ให้เราไปหาในส่วนของตัว ยางไม้แล้วก็ในส่วนของไม้ไปส่ง NPC นะครับประมาณนี้เนาะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีผู้เล่นอื่นในเกมไหมนะครับ เห็นด้านขวาบนไหมครับคล้ายๆในส่วนของ GPS อะให้เรากดตรงนี้นะครับมันจะสแกนบริเวณรอบๆหรือเมืองที่เราอยู่ครับว่ามีผู้เล่นอื่นๆอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นอันนี้ไม่มีนะครับไม่มีใครอยู่บริเวณใกล้บ้านผมนะเราสามารถไปเข้าบ้านคนอื่นหรือผู้เล่นอื่นได้เช่นกันท่านผู้ชมเนี่ยเราสามารถเข้ามาในนี้ได้ด้วยเนาะ นี่เห็นป่ะอันนี้ก็จะเป็นบ้านผู้เล่นอื่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเหมือนกันหมดเนาะสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นนั่นเองเนาะ โอเคแล้วก็ตัวแผนที่นะครับจะมีในส่วนของตัวเมืองด้วยนะเราเป็นจุดสีฟ้านะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เมืองกันเดี๋ยวพาไปส่ง quest ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันดีกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็น NPC คนหนึ่งเหมือนกันเนาะ สามารถเข้ามาพูดคุยกับเขาได้นะครับ เดินดูดงดูร้านอะไรแบบนี้นะครับเขาขายอะไรเนาะ ทีนี้เราไปกลางเมืองกันดีกว่าท่านผู้ชมเมื่อเรามากลางเมืองแล้วนะครับเดินค่อยเดินมาวิ่งเลยดีกว่า <laughs> ไม่ได้เดินแล้วนะวิ่งเลยนะ มันก็จะมี NPC ต่างๆ เช่น NPC ตัวนี้นะครับ ก็ขายพวกเมล็ดเพาะปลูกต่างๆเนาะ นี่เราก็สามารถซื้อไปแบบปลูกที่บ้านได้นะครับ พวกเมล็ดต่างๆ ตรงนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ โอเค นี่ทีนี้เรามาหา NPC ตัวนี้นะครับ NPC ตัวนี้ก็คือเราไปหาในส่วนของตัวทรัพยากรที่เขาต้องการแล้วนั่นเองนะครับ นี่คือถ้าเรามีทรัพยากรที่เขาต้องการนะครับ เราก็มาส่งเขาเนาะเนี่ยแล้วคุยกับเขานะครับ ก็จะสำเร็จ quest แบบนี้ นี่ เห็นปะอันนี้ก็สำเร็จ quest แล้วนะ เพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วเช็คตรง quest ได้นะครับ เนี่ย โอเค ทีนี้เราต้องไปที่เวิร์กช็อปด้วยเนาะไป fix ไปซ่อมนะครับ อย่างเช่นอันนี้ นะครับNPC อันเนี้ยต้องการในส่วนของแร่นะครับ เราก็เอาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาคุยกับเขานะครับนี่ อันนี้ก็คือภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ตามนั้นเลย อันนี้สามารถเล่นได้เนาะอ่ะ play ดูสักรอบหนึ่งดิ เราจะได้อะไรหรือเปล่า ตู้คันโยกนี้ แสดง <laughs> โอเคเนาะคือมันเจอเพื่อนในเกมนะครับ แต่ตอนนี้ผมสแกนไม่เจอผู้เล่นอื่นๆเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเข้ามา test แล้วเจอผู้เล่นอยู่ 2-3 คนนะครับ เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ อย่างเช่นเราพิมพ์ hi อะไรแบบนี้เราสามารถทักทายเขาได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเจ๋งนะ เจออะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมพาไปดูในส่วนของป่าก่อนนะครับ ในป่านี้ก็จะมีพวกโต๊ะครับ มี NPC อยู่นะครับ จริงๆมีตัวนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ Sunshine Travel นะครับ จะเป็นในส่วนของระบบที่เราสามารถวาร์ปได้นะ อย่างเช่นจะวาร์ปไปป่านะครับ แต่เราต้องมีตั๋วนะ เราถึงจะวาร์ปได้ แต่เราสามารถวาร์ปกลับบ้านได้นั่นเองนะครับ อันนี้เราอยู่ใกล้ๆป่าละ แค่เดินทะลุมานิดนึงนะครับ เราก็มาป่าแล้วท่านผู้ชม ในป่านี้นะครับ เราก็จะสามารถหาพวกทรัพยากรต่างๆได้เนาะ เนี่ยเห็นปะ เราสามารถตกปลาได้ด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ถามว่าพี่มันสามารถตกปลาได้ไหม สามารถตกได้นะครับ นี่ก็มีปลาเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นี่ฟึบได้ปลามาแล้วแบบง่ายดายนะ <laughs> ก็เรียกว่าตกปลาแบบ easy นะ แบบ easy เลย แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับ จะมี NPC อยู่เนาะ แล้วก็สามารถพูดคุยกับเขาได้เช่นกันนะครับ ว่ามีอะไร แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโต๊ะ craft นะครับ ที่เราสามารถ craft ในส่วนของพวกไอเทมต่างๆได้นะครับ แล้วก็มาดูบริเวณนี้แล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรให้ craft บ้างนะตอนนี้เนาะ แล้วก็จะบอกนะครับว่าใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง นะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นพวกหญ้าพวกต้นไม้ต่างๆนะครับ เนี่ย พวกต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ มันรอเวลาเกิดเนาะสำหรับต้นที่เราตัดไปแล้วครับ ไม่งั้นเราจะฟาร์มป่าเกลี้ยงเลยนะครับ ถ้ามันเกิดเร็วเกินไปเนาะ เนี่ยหาทรัพยากรพวกนี้นะครับ นี่ตัดได้ ตัดได้ โอเค มันก็คือตัวเกมสไตล์ Animal Crossing แบบชัดๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะมี NPC อีกเช่นกันนะผู้ชม เห็นปะ เราก็เข้ามาพูดคุยกับเขาได้นะครับ แล้วก็พวกป้ายต่างๆ พวกนี้เราก็สามารถกดดูได้นะว่า เฮ้ย ตรงนี้จะไปป่านะ ตรงนี้จะไปนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ โอเคเนาะ ส่วนถ้ามีคนถามว่าเราสามารถ เพิ่มเพื่อนยังไงใช่ไหมครับสำหรับเกมตัวนี้เนาะให้เรามากดในส่วนของด้านซ้ายบนนะครับ มันจะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ ด้านซ้ายรูปโปรไฟล์เลยเนาะแล้วถัดลงมานะครับเนี่ยมันจะมีช่องเนี้ยมันจะเป็นการ follow เพื่อนนะครับก็คือเราเอา ID ตัวเนี้ย ส่งให้เพื่อนนะครับแล้วก็จะเป็นการ follow กันนะครับเมื่อ follow เสร็จเรียบร้อยแล้วผมไม่แน่ใจมันสามารถไปบ้านเพื่อน ที่อยู่คนละเซิร์ฟเวอร์กันได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเจอผู้เล่นอื่นในเกมนะ เนี่ยตอนนี้ยังไม่เจอใครมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ผมเลยนะครับตรงนี้ผมไม่สามารถ เปลี่ยนได้เหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่าเราจะเปลี่ยนเซิร์ฟยังไง <laughs> ผมไม่เข้าใจไม่แน่ใจตรงนี้อย่างเดียวนะครับเพราะว่าเข้ามารอบแรกก็เจอผู้เล่นอื่นหรืออะไรแบบนี้นะครับมันมีเซิร์ฟเวอร์เป็นแบบทวีปนะครับแล้วก็ในส่วนของ Channel อ่ะผมไม่แน่ใจเนาะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูอะไรอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับผม เนี่ย แล้วก็มาเก็บพวกผลหมากรากไม้ในบริเวณป่าตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีพวกกล่องต่างๆด้วยนะครับตามจุด quest พวกนี้เนาะมันก็จะมีบอกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวทีนี้ลอง warp กลับบ้านให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ เรามาตรงในส่วนของตัว warp นะครับที่เป็นป้ายอัจฉริยะตรงนี้นะครับ Sunshine Travel นะครับกด กลับบ้านอ่ะฟรีนะครับถ้าเราไปตามเกาะต่างๆอ่ะเสียเงินเนาะแต่ผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับน่าจะให้ฟรีทั้งหมดเนาะ นี่ โอเค ออกจากบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูมารับ quest ทำภารกิจต่างๆเนาะ ในส่วนของ NPC ให้เราทำอะไรนะครับเราก็ ลองพูดคุยกับเขาดูนะครับเขาบอกว่าให้กลับมาในส่วนของ tomorrow นะครับ สแกนยังไม่เจอใครเลยไม่มีผู้เล่นเข้ามาเลยเนาะเราสามารถพูดคุยได้นะครับส่งพวกอีโมจิ อะไรแบบนี้กับเขาได้นั่นเองนะครับนะ ในวันนี้ก็น่าจะพรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับใครที่ชอบแนวในส่วนของ Simulation เป็นเกมแนวสังคมแบบนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ